ดอกกุหลาบพี่นะคะ เริ่มแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัดแต่งดอกกันนะคะ เพื่อจะให้ดอกใหม่ขึ้น ได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะกำลัง โรยแล้วนะคะ ดอกนี้ก็เหมือนกันโรยแล้วค่ะ ดอกนี้กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ตัดแต่งยังไง ให้ดอกใหม่ขึ้นเร็วขึ้นนะคะ นี่คือวิธีการที่พี่ทำมาแล้วได้ผลนะคะ เหมือนดอกนี้นะคะ ดอกนี้เราก็ตัด เราก็ดูว่าตาดอก ที่ว่าใหญ่อยู่ตรงไหนตาดอก ตรงนี้ค่ะ ถ้ามีตาดอกใหญ่คือสูงแบบนี้เราก็แค่เด็ดใบออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมี ยอดใหม่ขึ้นมาเพื่อจะแตงดอกใหม่ อันนี้ก็ได้นะคะแต่เล็กไป นี่ค่ะ ตาดอกตาตรงนี้นะคะ ถ้าเราเด็ดใบออก สักพักมันก็จะขึ้นยอดใหม่เพื่อจะแตง ดอกขึ้นมาแตงยอดเพื่อจะออกดอกมานะคะเราก็เด็ดออกแบบนี้ เด็ดออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็มียอดใหญ่ๆขึ้นมาถ้ามี ยอดเล็กเราก็ตัดทิ้งแล้วก็เว้นยอดใหญ่ไว้ค่ะ ส่วนดอกเราตัดออกเลยนะคะ เราก็ตัดออก ตัดดอกออกเลยแบบนี้ แล้วก็เหลือตา สำหรับ ออกยอดใหม่ ส่วนดอกสองดอกตรงนี้ เราก็มาหานะคะว่าเขามี ตา จะขึ้นดอกไหมมันไม่ค่อยมีนะคะมันเป็นกิ่งเล็กๆมันไม่ค่อยมี น่าจะไม่ได้นะคะกิ่งเขาเล็กเกินไป เราก็ต้องรอกิ่งใหม่กิ่งอื่น แต่ดอกนี้เราต้องตัดทิ้งก่อนนะคะเพราะเขา แก่แล้ว ตัดเลยนะคะตัดแบบนี้เลยอันนี้ก็แก่แล้ว เราก็หวังไอ้เขาเกิดจาก ไอ้กิ่งใหญ่นี้นะคะเราก็เลยตัดทิ้งหมดเลย ส่วนยอดนี้ก็ไม่ออกดอกแล้วนะคะเราก็ตัดออกเหมือนกัน เราก็หวังว่ายอดนี้เขาจะโตขึ้นนะคะ อันนี้ยอดนานแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่โตเราก็ค่อยผลิออกอีกทีหนึ่งถ้ามียอดใหม่ขึ้นมา เราก็มาหายอดใหม่นะคะ ว่ามีตรงไหนบ้าง ตรงนี้ เราก็หวังตรงนี้เราก็เด็ดใบตรงนี้ออกนะคะ นี่เด็ดใบแบบนี้ อาจจะมียอดใหม่ที่สวยก็ได้ค่ะ หรือมาหาตรงอื่น ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็หาไปอีกเผื่อจะมี นะคะเผื่อจะมียอดใหม่ นี่เราก็เด็ดใบทิ้งแบบนี้ อันนี้กำลังจะขึ้นออกมา แต่เราหวังตรงนี้เพราะ ตรงนี้ยาวกว่า ตรงนี้เขาก็ไม่ออก ตรงนี้ก็ไม่มี น้อย ค่ะตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีตุ่ม พอสู้ได้นะคะ เราก็เด็ดใบออก นี่ค่ะ ส่วนใบที่เหลือก็ให้สะสมอาหารต่อไปนะคะ เรามาดูดอกเล็กดอกนี้ ดอกเล็กดอกนี้นะคะ เขาก็โรยแล้วแต่ว่ากิ่งเขาเล็กเกินไป ที่เราจะให้แตกใบแตกดอก ก็ไปไว้นี้นะคะ ก็รอ เพื่อจะมีแล้วก็เด็ดออกมาแบบนี้ มีไหม รู้สึกว่า มีแมลงนะคะ มีนี่พอใช้ได้นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดใบออกยอดเขาก็จะไม่แตกนะคะ ลองดูไปก่อนค่ะต้นนี้ต้นเขาเล็กมาก แต่นี้ต้นนี้รอลุ้นได้เลยค่ะลุ้นตรงนี้ แค่ไว้ยอดสองยอดนะคะเดี๋ยวยอดก็จะไม่โต ไม่อ้วน อันนี้ยอดอ้วน ที่ทำอันแรกเลยอันนี้ แล้วพอทำอันต่อไป มันก็เกิดแบบนี้ขึ้นมายอดใหม่ๆมาเยอะเลย เนี่ยค่ะยอดนี้ออกมาแล้วนะคะ ยาวแล้ว ถ้าเราไม่เด็ดใบ นี้ทิ้งนะ ยอดก็ไม่ออกมาเดี๋ยวเราทดลองอีกอันนึงนะคะ เด็ดยอดออกมา แบบนี้ แล้วที่ตุ่มๆเนี้ยจะหอกเร็วขึ้น นี่ก็ได้อันนี้น่าจะไม่ออกดอกนะคะถ้าไม่ออกดอกเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวรอยอดนี้หรือยอดนี้ว่ายอดไหนจะออกดอก อันนี้น่าจะได้ดอกนะคะ ส่วนยอดอันนี้คงจะไม่ออกดอก ถ้าไม่ออกดอกเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็รออีกอันหนึ่ง ยอดนี้ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะ ดอกใหญ่ลื่นแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ดอก ตรงนี้เราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ พี่ยังไม่ได้ตัดทิ้งเลย อันนี้ก็ได้ดอกค่ะ ได้ก็ประมาณน่าจะ3ดอกเลยค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ คือเด็ดใบทิ้ง ตรงนี้เดี๋ยวพี่ถัดออก เราจะได้ยอดนี้ขึ้นมา ยอดที่แตกตรงนี้จะได้ยาวขึ้นนะคะ ทดลองดูนะคะ เราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกแค่นี้ ตัดเลย เพราะเขาไม่ออกดอก ยอดแบบนี้ไม่ออกดอก นี้เดี๋ยวยอดนี้ก็ขึ้นมานะคะ ยอดนี้ ยอดนี้ ส่วนตรงนี้ยอดนี้ไม่ออกดอกแน่นอนค่ะ เพราะยอดหักไปแล้ว ยอดหายไปแล้ว เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็ไม่ออกดอก เพราะตรงนี้จะได้ดอกนะคะ เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ส่วนมาดูยอดนี้นะคะ เราก็อยากได้ดอกอีก เราก็เลยก็ต้องเด็ดใบออก เด็ดใบออกแบบนี้ อันนี้ก็ต้องเด็ดออกนะคะ เผื่อจะได้แตกยอดใหม่ออกมา อันนี้ยอดใหม่ยอดเล็กมากก็ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะไม่มีดอกก็ได้ แล้วก็ลองอันอื่นไว้บ้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ดอกบานแล้วนะคะ ที่พี่เด็ดใบออกนะคะ มันก็แตกยอดออกดอกมาสวยงามแล้วค่ะ นี่ก็มีหนึ่งดอก มันหันทางนู้นนะ ถ่ายยากมากเลย นี่ก็สองดอก ต้นนี้สามดอกนะคะ หนึ่งดอก ต้นนี้กิ่งเล็ก ไม่ค่อยออกดอกค่ะ กิ่งเขาเล็กเกิน มันเคย ไม่ค่อยออกดอก อันนี้กิ่งใหญ่ออกมายอดใหญ่กิ่งใหญ่ก็เลยออกดอก นี่เพาะกระเจี๊ยบไว้ เจี๊ยบกินฝักค่ะ นี่มะเขือเทศ อันนี้ทุเรียนค่ะ อะโวคาโดค่ะ เหลือ3ต้น4ต้น เหลือ4ต้นค่ะ เอาไปปลูกไว้2ต้น อันนี้หอมแบ่งเพาะไว้ อันนี้ต้นแส้ค่ะ ต้นแส้ หอมป่า หอมแส้ ยอดเล็กนี้ก็ออกดอกนะคะ ดีที่พี่ไม่ตัดทิ้งไปนะคะ ก็ออกดอกนะคะ แต่ดอกก็คงไม่ใหญ่มาก เพราะกิ่งเล็กดอกก็เล็กค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ